แล้ววันนี้เราจะมา
ครับ
unbox น้องอะไรครับวันนี้
วันนี้นะครับตัวที่เราจะ unbox เนี่ยเป็นลูกชายคนโตของตัวโตนะครับ
ใส่แขนสองข้างเป็น ไดโนเสาร์เห็นไหมตัวแขนสองข้างอุ้ย
เออมา
จิ้งจอกเก้าหางหรือเปล่าไม่ใช่มั่วหมดเลย
เอา ไม่ใช่อีกแล้ว
น่ารักมากดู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  นะ
จบแล้ว จบแล้ว
จบแล้วจบรู้เลยเหรอ ไม่ต้องรู้เลยเหรอ
เกี่ยวมาด้วยกันเลยอ่ะ
สายสุดเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือได้ secret วงเล็บหรือเปล่า ตอนแรกโยก็นึกว่าแบบ ไม่ใช่ DIMOO แบบเป็นเพื่อน DIMOO อะไรเงี้ยสรุปอ๋อเป็น DIMOO ใส่หน้ากากจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง
Lek-Toh Moment ครับ
ครับแล้ววันนี้เราอยู่ในรายการ
ไม่มีรายการแต่ว่าเราจะมา unbox ครับ
unbox อีกแล้วนะครับ
<laughs>
unbox ครั้งที่แล้วล่าสุดก็คือเป็นตัวอะไรนะน้องอะไรนะ
น้องคูโบครับผม
น้องคูโบนะครับแล้วก็ขั้นกลางนะครับระหว่างน้องคูโบกับคลิปนี้ก็คือเราไปไหนมานะคลิปที่แล้ว
เราก็ได้ไปโกดังนะครับที่ของราคาถูกที่สุดในประเทศ
เขาเคไม่ใช่แค่ประเทศเขาเคลมว่าในโลก
ในโลกเลยเหรอ
ใครยังไม่ได้ดูไปดูซาคลิปก่อนหน้านี้เขาเคลมจริงๆครับว่าในโลกเราไม่ได้โม้นะเขาติดป้ายไว้เลยไม่เชื่อลองไปดูรับรองว่าได้ของติดไม้ติดมือมาแน่นอนนะครับ
<laughs> จริงครับ <laughs> ถูกต้องครับ
อ่ะเรามาถึงคลิปนี้กันก่อนนะครับแล้ววันนี้เราจะมา
ครับ
unbox น้องอะไรครับวันนี้
วันนี้นะครับตัวที่เราจะ unbox เนี่ยเป็นลูกชายคนโตของตัวโตนะครับ
โอ้ลูกชายกลับมาแล้
เย
ว
้
จริงๆลูกชายเขากลับมานานแล้ว
จริง
แต่เรา
ละ
เหมือนพลัดพรากจากกันไปนาน เพราะว่าลูกชายเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากจีนใช่ไหม
ใช่ครับน้องมาไกลมากจริงๆตัวนี้นะครับ
แล้วพอเรา import มาเลยจากใคร
<laughs> จากพี่อุ้ยครับเจ้าเดิม
คนเดิมคนดีคนเดิมของเรานะครับผมอ่ะไม่รู้ว่าใครโดนพี่อุ้ยตกไปแล้วบ้างจากคลิปก่อนหน้าที่เป็นแกะน้องคูโบ
ครับ <laughs> ใช่ครับ
นะครับผมอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลย
อ่ะ
นะครับเราจะมา unbox ลูกชายคนโตโจเนี่ยเป็นเวอร์ชันไหน
โอเคถ้าอยากรู้แล้วนะครับอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โจและฟิล์มด้วยนะครับอ่ะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ดีนะครับ ติ้ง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 ครับถ้าอยากรู้แล้วนะครับเดี๋ยวฟิล์มจะเสกน้องมาเดี๋ยวนี้เลยโอเค
อยากรู้แล้ว
ได้เลย1 2 3
สองซับ มาแล้ว
มาแล้วนะจ๊ะ
กุ๊กกุ๊กกู
กุ๊กกุ๊กกู
จะบอกว่าเห็นไหมเราทำกันบ้านมาดีเพราะฉะนั้นอ่ะ เสื้อเราสองคนก็จะเป็นธีมเดียวกับลูกชายเห็นปะ
ใช่ครับ
จะบอกว่าเวอร์ชันเนี้ยคอลเลคชันเนี้ยน่ารักมาก
ใช่ครับคอนี้น่ารักมากน่าสะสมมากจริงๆ
มาก เป็นคอลเลคชันเกี่ยวกับอะไร
คอลเลกชันนี้นะครับก็มีชื่อว่า No One Gonna Sleep Tonight นะคร
โอั
บนอน้ ไม่หลับไม่นอนกันเลย
แต่เอาง่ายๆแบบธีมแบบผีสางเทวดานั่นแหละใช่ไหม
คือมันเป็นอย่างนี้ครับคือมันมีเรื่องเล่าก็คือว่าน้องหน้าปกเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าถ้าในตัวชื่อกล่องสุ่มเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเหมือนนักผจญภัยนะครับก็คือน้องเนี่ยไปเจอปราสาทที่แบบว่ามี
อืม อืม อืม
ของเก่านะครับ แล้วก็มีแบบว่าภูตผีต่างๆ แล้วก็จริงๆอ่ะมันมีหลาย character มากในปราสาทนี้ ก็เลยแบบว่าเป็นที่มาของการผจญภัยของน้องตัวนี้ว่า
คือมีเรื่องราวของคอลเลคชันนี้
จะประมาณนั้น ใช่ครับ
ง่ายๆธีมแบบเกี่ยวกับ วิญญาณ ง่ายๆเกี่ยวกับผีแต่เป็นผีน้อยน่ารักแต่ไม่ใช่แคสเปอร์
ใช่ <laughs> ใช่ครับ
แต่จะเป็น DIMOO นะครับผม
ใช่ครับ
อย่ารอช้างั้นเรามา unbox กันเลยดีไหมตัวเล็ก
ได้เลยครับแกะกันเลย
โอเคงั้นเรามาแกะกันเลยวันนี้เราจะมีลุ้น secret ไหม
มานานแล้ว
secret ของน้องเนี่ยลักษณะเป็นยังไง
secret ของน้องนะครับ มันเป็นเหมือนรูปปั้น ซึ่งตัวนี้เนี่ยที่ฟิล์มไปอ่านมา มันเป็นเหมือนกับดอกไม้ที่เขาเรียกว่าเป็นดอกไม้ที่งอกมาจากอวัยวะของคน
เฮ้ย
ทีนี้มันก็เลยเหมือนกับมีการตีความว่าไอ้รูปปั้นตัวเนี้ยโดนสาปให้เป็นดอกไม้ตัวนี้ หรือว่าจริงๆแล้วดอกไม้อันเนี้ยถูกสาปเพื่อให้ขึ้นมาเป็นรูปปั้นน้องดีมู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ย story เขาแบบดูแบบยาวอยู่นะเอาจริง
ใช่มันมีความลึกลับ
นี่ครับหน้าตา
ติ๊งเต้
น่ารักไหม
งอย่างนี้นะ
น่ารักไหม
อ๋อทำเหมือนน้อง ต้องมีตะเกียงด้วยนะ
เอาเดี๋ยวเผาบ้านเด้อ
<laughs>
รอบนี้ให้ตัวเล็กก่อน
น้องเนี่ยบอกก่อนว่าอันเนี้ยมีทั้งหมด 12 บล็อกนะครับ
12บล็อกนะ
12 บล็อก
แล้วก็เราจะได้
เค
secret box ไหนไม่รู้
ใช่ต้องหมดลุ้น แต่ว่ามันมีบุบอันนึง เดี๋ยวฟิล์มขอเลือกอันนี้แล้วกัน
ทฤษฎีกล่องบุบ
ใช่ครับ
เขาว่าดีเราก็ว่าดี
โอ้โหปิโตโตดูซอง
ว้า วอุ้ย ถุงสีฟ้า
ใช
น่ารัก่ นี่ดูให้ทุกคนดูถุงก่อน
สีฟ้าน่ารัก อ๋อ ใช่ครับ ของ Dimoo World นะครับ
ให้ฟิล์มรู้จับสิจับสิ
ใช่ เหมือนเป็นตัวยืน
ตัวยืน
ตัวยืนที่มี ฟิล์มคิดว่าน่าจะเป็นตัวเยติ มาดูกันว่าใช่ไหม
เฮ้ย
อ้าว อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้ตัวหน้ากล่องใช่ไหม
ไม่ใช่ ได้ตัวหน้ากล่อง ใช่ ตัวหน้ากล่องเลย
ตัวหน้ากล่องเฮ้ยน้องชื่ออะไรนี่
Shadow Sailor ครับผม
Shadow Sailor Moon เอาไม่ใช่เฮ้ย
<laughs> Sailor เป็นตัวแบบ
ดูน้องน่ารักมากลูกชาย น้องบิดหัวได้เห็นไหมครับ
นี่ ไม่ได้มีแค่นั้นน้องมีพ็อปมาด้วยนะครับ
นี่พ็อปมา
นี่มาเต็มมาก
พ็อป แกะพ็อปมาให้ทุกคนได้ดูกันไปเลยยนโฉมนี่
ใช่ครับ
จะบอกว่า ตัวนี้เขามีเงานะจ๊ะทุกคนนี่
ใช่แล้ว
เขามีเงาเห็นไหมเนี่ยมันเป็นเงาตามกุ๊กกูกูตามน้องเห็นปะเดี๋ยวแต่เดี๋ยวต่อให้ดูต่อให้ดูน้องมีเงาด้วยนะเห็นปะนี่น้องมีเงาเดินตามเห็นปะเห็นนะเห็นนะเฮ้ยเขามีกิมมิกอ่ะเขามีแบบ detail เล็กๆน้อยๆนี่นี่นี่นะเดินตามนี่นี่นะนี่ การน้องชื่ออะไรนะ
Shadow Sailor
Shadow Sailor นี่เห็นไหม
ครับ
นี่ นี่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  ตัวแรกมาแล้วกุ๊กกุ๊กกู เลี้ยงเลย เมื่อกี้หยิบมาแล้วหยิบมาดู นะ
หยิบมาดูนะครับ
ไปลูกชาย เอา secret ให้พอหน่อยนะเข้าใจไหม
อะไร
อย่ารอช้า อุ้ย
กวางเหรอ
น้องคือ น้องมัมมี่น้อย
อ่า
น้องชื่ออะไรนะ
น้องชื่อว่ามัมมี่นั่นแหละ
อ๋อน้องชื่อมัม
เดี๋ยว <laughs> ก็คือมัน
อุ้ยน่ารักทำท่ายังไงให้น่ารักนี่
อ่าครับ
อุ้ยน้องดูมี detail แบบ น่ารักมีอะไรอีกไหมไม่มี อ่ะนี่น้องชื่อ มัมมี่เห็นไหมน่ารักอ่ะเขาเอาธีมผีมาทำให้น่ารักได้แบบว่า
ใช่ มาเป็นแบบน้องดีมูอ่ะ
น่ารักไป น่ารักไป
กลับมาตรงกลางของเรานะฮะตรงกลางหลัง
รู้สึกว่ากล่องดีมู่รอบนี้มันแกะยากยาก
มันแน่นมากจริงๆต้องระวังด้วยครับไม่แน่ใจว่าพีแคทเปอร์หรือเปล่ามาดูกัน นี่จริงๆด้วย
ชัวร์ นี่ นี่เห็นไหมน้องน่ารักเหมือนน้องมีพ็อปปะไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีพ็อปน้องอ๋อนี่นี่น้องชื่อน้องอะไรน้องโกสอ๋อน้องผี
น้องโกสก็คือผี
เขามี detail แบบ ตะมุตะมิปุปิ
เออ
ยูเรกามากเห็นไหม
มันมีความแบบฮาโลวีนอะอะไรต่างๆอะ
ฮาโลวีนแบบวาไรตี้นิดนึงอ่ะ
จริง
น้องปาแบบน่ารัก
แบบสนุกสนุกอะไม่ได้ดูแบบน่ากลัวมาก
ไปเมื่อกี้แบบนี้แล้วก็ต่อกันนี้ละ
<laughs>
มันมีพอปอ่ะอันเนี้ยแบบนึง
อ่ะ
มันมีพอปอ่ะ secret จะไม่มีพอ เฮ้ยหัวน้ำตาลอ่ะ เฮ้ย
น้องกวา
น้องกวาง
ง น่ารักตัวนี้
นี่น่ารักมากดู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 ไม่จบแค่นี้ทุกคนดูไม่จบแค่นี้ครับนี่
อ่า
นั่นคือ
เป็นหน้ากาก
หน้ากากเห็นไหมหน้ากากกวางแล้วก็มีเหมือนแบบโคมไฟปะ
อืม
ตอนแรกอ่ะเอาจริงปะคือโจอ่ะไม่รู้ตอนแรกโจก็นึกว่าแบบ ไม่ใช่ดีมู่แบบเป็นเพื่อนดีมู่อะไรเงี้ยสรุปอ๋อเป็นดีมู่ใส่หน้ากากจ้ะ นะจ๊ะนี่ทุกคน ตะมุตะมิไหม นี่น้องกวางแล้วน้องก็มี นี่ ด้วยแล้วก็การ์ดนี่เป็นเกมมอนสเตอร์ นี่ จริงๆคอลเลกชันเนี้ยชอบตัวนี้มากที่สุดละ จริง
อืม อุ้ย ตัวนี้ตัวโตก็น่าจะชอบอีกตัวหนึ่งให้ใบให้ว่าเป็นตัวนอนตัวเดียวที่มีในนี้
อุ้ย
เออมา
จิ้งจอกเก้าหางหรือเปล่าไม่ใช่มั่วเลย
เอา ไม่ใช่อีกแล้วก็มันเหมือนตัวนอนอ่ะเนี่ย
เนี่ย มั่วอีกแล้วมั่วอีกแล้ว
ไม่ใช่น้องเป็น
Scarecrow yeah repeat after me scarecrow
เฮ คราว <laughs> มีคำศัพท์เพิ่มแล้วนะฮะ
เพิ่มมาแล้วครับจาก3คำเป็น4คำ
เบอร์
นี่นะครับน้อง Scarecrow yeah repeat after me อ๋อไม่ใช่ Scarecrow เป็นน้องเป็นหุ่นไลกานะครับนี่ เป็นหุ่นไลกา เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ของธีมก็ได้แต่ตัวน่ารักน่ารักเนาะ
<laughs> ก็เหมือนคนแก่นั่นแหละ
วางสิจ๊ะนี่ ยืนยันการ์ดอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ เฮ้ย ตกใจเพราะว่า Secret อ่ะมันก็เป็น คล้ายๆรูปปั้นใช่ป่ะ
อืม
ก็คล้ายๆแบบเนี้ย
อ่า
แต่เนี้ยก็เลยได้เฮ้ยน้องตัวนี้น่ารักอ่ะน้องสแคร์บ็อกอุ้ยตะมุตะมิ มาก คือน้องแบบ ทำไมดูน้องมีลูกเล่นเยอะจังเลยแล้วดูเพื่อนใหม่ แล้วดูเพื่อนน้องเนี่ย
ของดี
มาเยอะมาก นี่นะครับทุกคน น้องใส่แขนสองข้างเป็น ไดโนเสาร์เห็นไหมตัวแขนสองข้างแล้วก็มีเพื่อนมาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเห็นไหมแล้วก็มีเปิดฝามาจากข้างหลังเฮ้ยน้องน่ารักอ่ะ นี่
โอ้โห จบแล้ว
นะ
จบแล
จบแล้วจบรู้เลยเหร้อ
วเออ
ไม่ต้องรู้เลยเหรอ
เกี่ยวมาด้วยกันเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
งง เป็นเหมือนหมาอ่ะ
เป็นน้องอะไรเอ่ย
นี
แต่เป็น่น้องตัวเดียวที่รู้สึกว่าเราไม่ชอบเป็น
มันอาจจะเป็นแบบ character แบบชั่วร้ายอะไรอย่างเงี้ยไม่ดี
ชอบให้ลูกดูแบบดูน่ารักอะไรอย่างงี้ไม่ชอบให้ลูกแบบเป็น
เป็นหมา
dark dark ไง
อืม
นี่เห็นไหมดูน้องเอ้ยแต่น้องก็ดูน่ารักนะแต่น้องแบบตัวดำอ่ะ แล้วยังไงต้องกอดหมาไหมหรือยังไง
ใช่เขากอดหมา
นี่ให้ดูแบบต้นแบบก่อนนี่ต้นแบบนี่น้องกอดหมาเห็นไหมน้องกอดหมากอดยังไงก่อนแป๊บนึงพอประมาณนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวน้องล้มนะครับโดยประมาณนี้นะอ่ะต่อมาของโจ อ่ะ สายสุดเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือได้ secret วงเล็บหรือเปล่า อุ้ยอ๋อไม่ใช่ตกใจสองกันคืน อุ้ย เป็นน้อง Little Devil ใช่ไหม นี่ Little Devil เอ้ยน้องน่ารัก
อันนี้
เดี๋ยวนะแป๊บนึงให้ทุกคนดูก่อนนะครับ Little Devil มีน้องพา น้องอะไรมาด้วยน้องแมวเหรอนี่ข้างหลังเห็นไหม น่ารักมากน้องแมวเกาะหางอยู่ เฮ้ยครบกี่ตัวละ1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวแล้วเกินครึ่งทางแล้ว4ตัวมีลุ้น4ตัวมีลุ้น
แปดละเด็กสี่ อืม ไป
ไปให้สุด
ต้องออกแล้ว เลี่ยง
ไม่รู้จะแกะอะไรแล้ว unbox อะไรเดียวในลองแบบคอมเมนต์มาบอกหน่อยได้ไหมแบบเผื่อแบบทุกคนแบบอยากให้เราแบบ
อืมใช่ เดี๋ยว
ไป unbox ให้หน่อยครับพี่ตัวโตพี่ตัวเล็กไป unbox ให้ผมหน่อยผมไป unbox ให้หนูหน่อยแบบหนูอยากดูมากเลยอันนี้หนูไม่เคยเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากนะทุกคนก็เห็นกันหมดแล้วแหละตอนนี้ในประเทศเราเนี่ย เฮ้ยไม่แน่หรอกความหวังยังมี
อ่ะ เอฟ
ไม่แปลกแล้วเริ่มไม่แปลก
ก็แปลกแปลกตาอยู่แต่ไม่แปลกใจ
ก็
<laughs> โอเคอุ๊ย
เฮ้ยน่ารัก
ยูนิคอร์น
ใครที่ตามหาลุงบ๊อบนะครับผม Finding Unicorn นะครับมาหายูนิคอร์นของ
นี่ไงเจอแล้ว
DIMOO ลูกชายคนโตของโจก่อน
<laughs> ใช่
นะครับ
ไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะแยะ
ไม่ต้องลุ้นครับได้แน่นอนครับยูนิคอร์นนะครับเอ้ยไม่แน่หรอกบางคนถ้าเขาได้
ได้แน่นอน
secret เขาอาจจะไม่ได้ยูนิคอร์นนะ
เอ อใช่อุ๊ยอันนี้ฟิล์มชอบตัวนี้
เฮ้ยน่ารักน่ารักจริงเดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อน
ยูนิคอร์น
เฮ้ยดูทำเป็นเล่นนี่มีหาง มีหางครับทุกคนนี่ครับ ไหนมีลูกสมุนด้วยเหรอลูกสมุนนี่ตามติดตลอดเลยนะนี่เห็นไหมลูกสมุน
จริง ยูนิคอร์น
อ่ะวางไว้ตรงนี้เฮ้ยยูนิคอร์นน่ารัก
น่ารักตัวเนี้ย
นะ เหลือ3ตัวแล้ว ไม่ต้องสืบเป็นใครไปไม่ได้นะครับ น้องคือ Ghost Catcher Ghost Catcher
Ghostbuster Catcher เหรออ่ะ
Ghost Catcher อ๋อ
Ghost Catcher นะครับ
Ghost Catcher ครับมันคือตัวเหมือนแบบตัวจับผีไหมใช่ไหมแบบเหมือนกับคล้ายๆแบบ
ดักผี อืม
บริษัทจำจัดผีอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่คล้าย
ประมาณนั้นป่ะ เฮ้ยน้องน่ารัก น้องตาสองสี
ๆอืม
เฮ้ยขนลุกนี่ เสร็จแล้ว
อืม
นี่เขาให้ใส่ผีลูกสมุนลงมาในนี้เห็นนะ น่ารักมาก น่ารักมาก ไปอีก2ตัวสู้ไหมสมิโซ
ต้องมาแล้วแหละ
แกะพร้อมกันเลยบ้างของเนี้ย
เอาปะล่ะ
พร้อมกันเลยบ้างแกะก่อนเลยเอ้ยไม่เหมือนคัตเตอร์ก่อน มา ตัวสุดท้ายพร้อมกันไปเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอจับก่อน
ไป ไปไป มา ทำพร้อมกัน
เหลือเยติกับ Fox Spirit
Fox Spirit ยังไม่ออก
รู้เรื่อง มาแล้ว
อันนี้ก็คงเยติแหละมั้งนะลองดู
ชัวร์ Fox
ไป หนึ่งสองสาม
เปิดแล้วไม่ทันแล้ว
เอาไอ้เปิดพร้อมกัน
<laughs> นี่
เออ
Fox
เยตินะครับตัวนี้
เฮ้ยน้องเหมือนน้องมีพอฟเฮ้ยน่ารักมันเหมือนเป็นสัตว์มงคลไม่ใช่
น่ารัก
อะไรก็โยงเข้าเรื่องมูตลอด อ่ะดูของโจก่อนนะครับ ตรงไหมเนี่ย เรียนคือตรงหรือเปล่า เขาก็ยังให้เรามัดเนาะมันก็คือมันเล็กมากอ่ะ
อืม
เฮ้ย
น่ารักตัวนี้
นี่เขามามัดมีสร้อยแล้วน้องก็มีลูกสมุนอีกแล้ว สมุนจกจวก
อืม
นี่สมุนจกจวกยืนยันนะครับผมว่า Fox Spirit Fox Spirit อันนี้ตัวอะไรนะ
เยติครับ
เยติคือแก้วนั่นเองนะครับ
เออไม่
ไม่ใช่
<laughs>
นะครับนี่ มันคือตัวอะไรอ่ะมันคือ
เป็นพูดแบบผีที่อยู่แบบ
อ๋อ มันคือพูดเหรอ
แถวแบบ แถวไอ้
น้ำแข็งเหรอ
ใช่แถวเออ
เฮ้ย มีเห็นปะมีลูกสมุนจุกจวกอีกแล้วลูกสมุนจุกจวกเล่นน้ำแข็งเห็นปะ
ใช่
สมุนจุกจวก
เล่นเจ็ตสกีอยู่
เฮ้ยน้องน่ารักคือจะบอกคอลเลคชันนี้มันน่ารักมากเลยอ่ะทำไมน่ารักขนาดเนี้ยลูก
ใช่ครับ
น่ารักจังเลยอะครับ แน่นครบแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะโอเค12 ตัวซึ่ง เต็มเปี่ยมไปด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกชายคนโต
อืม
นะครับผมแล้วเราก็สั่งตู้มาแต่ตู้ก็ยังไม่เสร็จ นะครับผมตอนนี้ล้นแล้วนะครับตู้เดียวไม่พอนะครับผมตอนนี้มีขยายตู้อีกแล้ว และยังไม่จบนะครับผมได้ข่าวว่าเร็วๆนี้คุณตัวเล็กนะครับ ยังมีอีกบล็อกหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้แกะเป็นบล็อกที่ special เนาะเพราะว่าจริงๆอ่ะมันเป็น art toy ของค่าย Pop Mart เหมือนกันแต่ ดังมาก่อนหน้านี้สักพักแหละ ใช่ไหม
ครับ
และทุกคนจะรู้ว่าตัวเล็กเป็น main ใคร เป็น main ใคร
น้องไคเบบี้นั่นเองนะครับ
น้องคายเบบี้นะครับเป็นคอลเลคชันไหนนะครับตัวเล็ก
ยังไม่บอกดีกว่าครับเดี๋ยวไปลุ้นกันดีกว่าใน
อ๋อ มีความลับ
ใช
ความลับอยู่ข้างในความลับ
่ อยู่ใน
อะไรสักอย่างนั่นแหละ something ยังไงนะครับเดี๋ยวก็ทุกคนจะได้เจอน้องคายเบบี้แน่นอนแต่เป็นคอลเลคชันไหนเราขออุบไว้ก่อน
ครับผม
นะครับผมจะเป็นคลิปถัดไปเลยไหม ก็ไม่บอก
ก็ยังไม่บอกนะครับ
<laughs> เผื่อคลิปถัดไปเราอาจจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวไปออกเดทกันก่อนอะไรอย่างนี้เผื่อทุกคนคิดถึง outdoor แบบสภาพแวดล้อมข้างนอกอะไรเงี้ยเผื่อแบบไม่อยากอยู่ในสตูดิโอแล้วอะไรเงี้ยยังไงวันนี้ก็คือเรามา unbox น้อง DIMOO ลูกชายคนโตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นคอลเลคชันไหนนะย้ำอีกทีนึง
No one gonna sleep tonight นะครับ
โอ้โห accent ดีไปเรียนภาษาอังกฤษจากโรงเรียนไหนครับ
ว้าวครับฝึกซ้อมมาครับซ้อมมาก่อน
ซ้อมมาเป็น 10รอบแล้วนะครับผม
<laughs> 10 รอบนะครับ
ถ้าใครสนใจนะครับผมก็หาซื้อกันได้ยังมีอยู่ไหมตัวเล็กตอนนี้
อ๋อมีครับมีทั้งแบบใน Pop Mart Thailand นะครับก็มีขายเหมือนกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเช่นเคยถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง LekToh Moment เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคร
ครั
บั
บผมสำหรับคลิปถัดไปนะครับผมเราจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวไปออกเดทหรือไปจุ่มหรือไปแกะกล่องสุ่มหรือไป unbox อีกนะครับยังไงอย่าลืมติดตามกันให้ดีนะครับผมหรือว่าอยากให้เราพาไปเที่ยวไปกินไปร้านไหนไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์มากันได้เหมือนกันนะครับเราไม่ได้ปิดกันว่าจะต้องเป็น
<laughs> ใช่ครับ
unbox กล่องสุ่มนะ
ใช่ครับคือถ้าทุกคนอยากให้เราไปทำอะไรเนี่ยก็สามารถแนะนำเราสองคนได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับเราจะรับมาพิจารณาแล้วก็จะพยายามพาไปในสิ่งที่ทุกคนอยากไปอยากทำอยากลองนะครับผม
ได้ครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับแล้วก็ยังไงเจอกันคลิปถัดไปนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะ
ได้ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย